สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางฮั่งเส็งภาคบ่ายนะครับ ประจำวันพฤหัสที่ หก เมษายนนะครับ ก็สำหรับฮั่งเส็งเมื่อเช้านี้ท้าย สอง ท้าย เจ็ด มานะครับ ก็แต้มเดียวเนาะเสียดายมากครับ มี เจ็ดสองแปดเจ็ด มา หกสองเก้าเจ็ด นะครับ อ่า ก็อย่างน้อยเด่นมาครับรูรูดมาก็ยังดีครับ ดีกว่าทะโลโททิมไปไกลครับ ถ้าใครไปลุ้นที่ Google ก็ มันค้างเห็นมันค้างที่ เจ็ดศูนย์หนึ่งสี่สอง เนาะเมื่อเช้านะ แต่ผมไปดูในเว็บหลัก อ๋อ มันดีด สรุปแล้ว อ่า ก็เมื่อเช้า หก หก ไอ้ สี่หกสองเก้าเจ็ด นะครับ บ่ายดูตัวเปิดไม่ทันครับ ต้องขออภัย คิดจะตัวปิดเช้าและตัวเปิดเช้าครับ เด่นสุดที่จับได้ยังคงชอบ สอง และเจ็ด เจ็ดกับสองชอบมากครับ ก็บ่ายนี้ลองรูดเจ็ดแทนสองแล้วกันเนาะ แต่ผมว่าน่ามีหน้ามาทั้งคู่นะครับ สองสามคู่ที่ผมเล็งไว้ก็จะมี สี่สองหนึ่งเจ็ด ครับ เจ็ดสองแปดเจ็ด ครับ เก้าสองหกเจ็ด ครับ มัดหกเข้าไปครับ หกสี่สอง หกเจ็ดสอง หกเก้าสอง หกหนึ่งเจ็ด หกแปดเจ็ด หกหกเจ็ด หกเจ็ดเจ็ด ก็สำหรับฮั่งเส็งบ่ายได้แนวนี้นะครับ ฮั่งเส็งบ่ายจะค้างที่ สิบห้านาฬิกาครับ ดีที่ สิบห้านาฬิกาเก้านาทีโดยประมาณครับ ก็ขอให้ไปเจอกันที่ดีทีเดียวนะครับ อย่าไปค้างแล้วกัน